Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Sarajjaṃ sasenaṃ sabandhuṃ arittānubhāvo sadā rakkhatūti. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. มือข้าพเจ้าทั้ง 10 นิ้วยกขึ้น วางคิ้วประนมหัตถ์นมัสการ ข้าพเจ้าจะขอเชิญพระศรีสรรเพชญ์เสด็จมือเหนือเกล้าผม ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระพรหมเสด็จเบื้องบ่าซ้าย เชิญพระนารายณ์เสด็จเบื้องบ่าขวา เชิญแม่นางคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลาย เชิญแม่นางพระพายเสด็จมาเป็นลมปาก ข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์พญานาคราชเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาล ข้าพเจ้าขออัญเชิญพ่อพระกาฬประทับเป็นกองดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดพูดใดภายใด อย่าได้เบียดเบียนบีฑา ขอบารมี ขอขมาองค์พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพลี แม่ธรณี แม่พระคงคา เจ้าเรือและเจ้าบ้าน เจ้าองค์การทั้งแปดทิศที่ท่านศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิต ณ สถานประจำการสู่โรงราชพิธี ณ บัดนี้มือข้าพเจ้าทั้ง 10 นิ้วยกขึ้นวางคิ้วประนมหัตถ์นมัสการขึ้นเหนือเศียร ตั้งดอกไม้ธูปเทียนสิโรราบกราบก้มบังคมไหว้ เชิญเทพท้าวไทยเทวัญ เทพท้าวไทยเทวา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 แห่งเมืองบาดาล 21 พระแม่ธรณี 12 ท้องพระโรงใหญ่ จงมาชุมนุม ณ สถานที่อันเป็นมงคล ณ กาลบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า